ด้วยความที่มากับยักษ์นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเมนู
Spicy chicken.
Spicy Nugget เก้าสิบสี่ โครน เพราะว่าไม่เอาไม่เอาไปเซตที่มีคุมอ่าอ่าเฟรนช์ฟรายแล้วก็โค้กเฉพาะ เฉพาะ Spicy Nugget ก็จะเป็นแบบเนี้ย Honey, can you break it for see inside? อ่า กัดแล้วก็จะเป็นประมาณนี้ ว่า the in
Kylling.
Chili.
Kylling. Kylling og chili. Smak.
Chili.
Og chili. Smak.
นะขอลองกัดนะโอ้ยร้อน
Å.
อ๋อร้อน หุยอร่อยอ่ะ อู้ อันนี้เลยทุกคนนี่ พริกที่อยู่หน้าเบอร์เกอร์นี่เลยนี่ Det er chili sammen der.
Mm.
อืม Smaker sammen. หอมหอมพริกแห้งพริกแห้งเหมือนกัน แล้วก็รสชาติเดียวกันกลิ่นเดียวกัน แล้วก็เป็นไก่ เนื้อไก่เอาไปชุบแป้งที่ผสมกับพริกป่นอย่างนี้ ที่ไทยมีไหมคะ แต่ที่นี่อร่อยมาก love มากเลย เก้าสิบสี่ โครน คูณ สามจุดสาม นะทุกคนได้ทั้งหมด ยี่สิบ ชิ้น